เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เนี่ย วันนี้มีกิจกรรมไม่ตัวนี้นะ ซึ่งผมได้เก้าเพชรนะครับ รางวัลทั้งหมดเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยนะ รางวัลทั้งหมดที่เขามีให้นะครับผม ผมก็ซื้อไปแล้วอันหนึ่งนะก็เดี๋ยวสุ่มอีกทีได้เก้าเพชรนะครับ นี่เก้าเพชรเลยนะทุกคน ก็ ไม่ชุดนี้เลยที่ผมจะซื้อเก้าเพชรนะครับ ซื้อไปเลยแล้วกันนะ เออ ซื้อไปเลยสุ่มอีกรอบหนึ่ง มันก็ไม่สามารถซื้อเก้าเพชรได้อีกแล้วเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ คือผมเดี๋ยวใส่ให้ดู นี่นะทุกคน อันนี้จะเป็นส่วนเสื้อนะ ส่วน อีกส่วนหัวนี่เป็นหัวกระต่ายน่ารักนะผมว่า เออตานะ อ่ะเดี๋ยวเปิดเลย สวมใส่ทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมไหนดูที่ผมใส่ใส่ใส่ไปแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวถอดอาวุธก่อนเลย ทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเอาเดี๋ยวกระเป๋าก่อน นี่นะ โอ้โห สวยนะทุกคนนะ สวยสวยสวยเก้าเพชรเองอ่ะ คือได้มาถูกมากเลยนะครับ ใครที่อยาก ใครที่สุ่มในเก้าเพชรนะครับเป็นหนึ่งกิจกรรม ใครที่สุ่มในเก้าเพชรแล้วอยากให้พี่เติมให้นะครับ ก็ ส่ง ยู ไอ ดี มาในคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ทักไปนะครับ แล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะครับ ว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวพี่จะเลื่อนอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ